การที่ คนเราจะมีศรัทธา นั่งสมาธิภาวนา ทำใจให้สงบนี่ หายาก คนไม่มีบุญ ทำไม่ได้ คนกิเลสหนา ก็ทำไม่ได้ เพราะกิเลสมันไม่ยอมให้ใจสงบ เมื่อกิเลสมันมีกำลังกล้ามันก็ผลักดันจิตใจให้ ฟุ้งไป คนผู้นั้นก็ไม่สามารถจะนั่งสมาธิได้ อันนี้นับว่า เป็นเครื่องพิสูจน์ได้เลย คนผู้มีบุญมาก ใจคอเยือกเย็น ถึงจะมีกิเลสรบกวนก็ไม่รุนแรง สามารถเอาชนะมันได้ น้อมจิตลงสู่ความสงบก็ไม่ยากลำบากเท่าไหร่ คนมีบุญมาก เพราะเหตุนั้นแหละ การทำบุญนี่อย่าพากันเกียจคร้าน คนไม่มีบุญนั่นแหละเป็นคนเจ้าทุกข์ ใจไม่สงบแล้วก็มีแต่ทุกข์เดือดร้อน กระสับกระส่าย ไม่เป็นอันอยู่ เดี๋ยวก็หมุนไปทำความชั่วนั่นแหละคนใจฟุ้งซ่าน เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนะ ผู้ใดรู้ว่ากิเลสของตนมันหนา อย่างนี้ก็ต้องใช้กำลัง ความเพียรให้เข้มแข็ง ใช้ความอดทนให้มาก ภาคเพียรพยายาม ไปไม่ท้อไม่ถอย กิเลสมันก็ต้องอ่อนกำลังลง แน่นอนเพราะว่าเมื่อตนไม่ชอบมันแล้วนะ ตนไม่ส่งเสริมมันนะมันจะไปแก่กล้าขึ้นได้อย่างไรอ่ะ การที่กิเลสมันจะแก่กล้าขึ้นได้ก็เพราะว่าไปส่งเสริมมัน ไปปรุงแต่งมันขึ้น เช่นนี้นะมันจะไม่ให้มันมากอย่างไรเล่า ถ้าหากว่าไม่ปรุงไม่แต่งมันขึ้นแล้ว มันจะมากไม่ได้เลย เพราะธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจ เมื่อใจหล่อแหละเหลวไหลแล้ว ก็ไม่เห็นธรรมของจริง เห็นแต่ของปลอม มีแต่มันหลอกจิตให้ ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปมาต่างๆอยู่อย่างนั้นแหละ ก็เลยได้แต่ทำของปลอมนั่น ทุกคนนะ ตั้งแต่เงินปลอมก็ยังไม่ชอบนี่ แม้ว่าของอันใดก็เหมือนกันแหละของใช้ เครื่องจักรเครื่องยนต์ถ้า เป็นของเทียมแล้ว คนมีเงินมากเขาไม่เอาหรอก มีแต่คนมีเงินน้อยเท่านั้นซื้อของเทียมมาใช้ ไม่นานมันก็สึกหรอไป อันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นแหละ บุคคลผู้ที่ สะสม ตั้งแต่เรื่องไม่จริงไว้ในใจ อย่างนี้นะ มันก็จะทำใจนั้นให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอย ไปเรื่อยๆไป แม้จะน้อมใจลงสู่ความสงบก็ไม่ทนทาน สงบอยู่ได้หน่อยเดียวมันก็ฟุ้งไปแล้ว เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นผู้ใดรู้ตัวว่าจิตใจของตนเป็นอย่างนี้แล้วก็อย่าประมาท ถ้าท้อถอยแล้ว ผู้นั้นก็ตกเป็นทาสแห่งกิเลสตัณหาอยู่ร่ำไป ทำความดีให้เจริญงอกงามขึ้นในตนไม่ได้ เพราะว่า นิวรณธรรมนี่นะ ท่านแปลว่าธรรมเครื่องกั้นจิต ไม่ให้บรรลุกุศลคุณงามความดีได้ อย่าไปเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา นิวรณธรรมเนี่ย มันเป็นธรรมกั้นจิตไม่ให้ ดำเนินก้าวไปสู่ กุศลอันสูงส่ง ตลอดถึงโลกุตระกุศล มุนี้ก็ไม่มีทางแหละมันจะไปถึงได้ ถ้าหากว่าผู้ใดไม่เพียรพยายาม ขจัดนิวรณธรรม ออกจากจิตใจไป อันนี้จึงควรสนใจให้มากทีเดียว อันความรักก็ดี ความชังความพยาบาทก็ดี กิเลสหมดเนี่ยมันคุ้นกับจิตใจของคนพอแรง คนต้องรู้นะ แต่รู้แล้วมันหวงไว้มันไม่ยอมละนี่สำคัญนะ อันซึ่งจะไม่รู้ว่าตนมีกิเลสเหล่านี้นะไม่ได้หรอกไม่รู้ทุกคนนะ แต่มันไม่ยอมละ เสียดายมัน เพราะว่าความรักอย่างนี้นะเวลามันเกิดขึ้นมันก็มีรสอร่อย อยู่ในใจพอได้เหมือนกันแหละทำให้ใจรื่นเริงบันเทิง อันความชังนี่มันก็เป็นความขมขื่น แต่แล้วบุคคลก็ยังชอบมัน ทั้งที่มันขมขื่นทำใจให้เศร้าหมองทำใจให้ร้อน อยู่ปานนั้นมันก็ยังชอบมันอยู่นี่ แปลกจังนะคนเราเนี่ย เหมือนกับคนชอบอาหารที่แสลงธาตุนั่นแหละ ก็รู้อยู่ว่าอาหารนี่มันแสลงธาตุ แต่แล้วก็ยังไป รับประทานมันนะ เพราะอะไรล่ะก็เพราะมัน อดกลั้นต่อความอยากไม่ได้นั่นเองแหละ มันไม่เห็นโทษแห่งความอยาก ก็จึงได้ตกเป็นทาสแห่งความอยาก ความอยากมันก็ทำให้ ร่างกายทรุดโทรมไปวิบัติไปเพราะ อาหารไปแสลงกับธาตุ ทำให้ธาตุปวนปันเข้าไป อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ ความรักความชังหมดนี้มันเป็น อาหาร แสลงของจิต แต่ถึงกระนั้นมนุษย์เราก็ชอบนักชอบหนา ผู้ใดสร้าง กิเลสเหล่านี้ขึ้นในใจแล้ว มันก็มีแต่ทำใจให้ปวนปั่น ให้เดือดร้อนอยู่อย่างนั้นแหละ ป่านนั้นก็ปล่อยให้มันเผาให้มันร้อนดิ้นรนอยู่นั่นแหละ ซึ่งจะไปกำหนดละมัน เตือนใจให้เบื่อให้หน่ายมันไม่แล้ว อันนี้คนเรามันถึง ไปไม่รอดนั่นแหละ มันถึงพ้นทุกข์ไปไม่ได้ เพราะมันหวงกิเลสอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อยู่อย่างนั้นนะมัน จะพ้นทุกข์ไปได้อย่างไรอ่ะ เพราะว่าทุกข์ทั้งหลายมันเกิดมาจากกิเลส เป็นต้นเหตุ เหมือนอย่างต้นไม้นี่แหละ มันก็เกิดมาจากดินนั้นนะ มันไม่ใช่เกิดขึ้นที่อากาศ เมื่อบุคคลจะทำลายต้นไม้ต้นนั้นมันก็ต้อง ขุดลงไปตัดรากฝอยรากแก้วมันออก แล้วมันก็หมดเชื้อไปเลยไม้ต้นนั้นนะ ถ้าต้นไม่มีกำลังจะตัด รากแก้วมันได้ก่อน ก็ตัดกิ่งก้านสาขามันลงไปก่อน ไม่ให้มันเจริญเติบโตขึ้นไป เมื่อมันแตกกิ่งแตกก้านออกมาก็ตัดลงไปเรื่อยๆไป ไม้ต้นนั้นมันก็ไม่เจริญงอกงามละมีแต่ จะค่อยตายไปทีละน้อยละน้อยไป ในที่สุดมันไม่สามารถ จะงอกงามเจริญไปได้แล้วมันก็ตายเท่านั้นเองอ่ะ ไม้ต้นนั้นนะ เพราะอาศัยความเพียรของมนุษย์ อันนี้ก็เหมือนกันแหละ กิเลสอันหมักดองอยู่ในใจของคนเรานี่ หากว่า เมื่อบุคคลไม่ท้อถอยความเพียร ไม่ละทิ้งความอดทน เพียรเพ่งพินิจอยู่อดกลั้นทนทาน ต่ออำนาจแห่งความรักความชัง อดไม่คิดหมายความว่าอย่างนั้นแหละ อดคิดไปในเรื่องเช่นนั้น เมื่อเราหัดอดหัดทนเข้าไป มันก็อ่อนกำลังลงเองในความคิดอันนั้นนะ มันก็ไม่แก่กล้าขึ้นไป เป็นอย่างนั้น มันกิเลสตอนนี้มันก็ค่อย อ่อนกำลังไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนอย่าง บุคคลตัดก้านรานกิ่งของต้นไม้ลงนั่นแหละ แต่ถ้าบุคคลที่มีกำลังมาก เพียบพร้อมไปด้วยศีลสมาธิปัญญาอริยมรรค กำลังพร้อมแล้วอย่างนี้ มันก็ไม่ยากในการละกิเลสนะ ก็เหมือนอย่างคนที่มีกำลังพร้อมมีเครื่องไม้เครื่องมือ ที่จะทำลายต้นไม้ต้นนั้นพร้อมแล้วมันก็ ไม่ยากแหละ ขุดเจาะลงไปตัดรากมัน ไปโดยลำดับจนถึงรากแก้วตัดรากแก้วแล้วไม้ต้นนั้นก็โค่นลงอยู่ไม่ได้ แต่เมื่อกำลังยังไม่พร้อมก็อย่างว่านะก็ตัดก้านลานกิ่งมันไปก่อน อันนี้เหมือนกัน เมื่อตนยังไม่มีกำลังสามารถ ที่จะถอนรากของกิเลสนั้นออกได้ ก่อนก็พยายามตัดทอนกิ่งก้านสาขาของมัน คือว่าอดคิดอดนึกไปเรื่อยๆไป เมื่อไม่มันคิดมันนึกไปกิเลสเหล่านี้มันก็ไม่งอกงามขึ้นในจิตใจได้ มันก็อ่อนกำลังไปเรื่อยๆ ในที่สุดเมื่อกิเลสเหล่านี้มันสงบลงจิตใจก็ รวมลงเป็นหนึ่ง บุคคลนี้ไม่จะไปเจริญพระกรรมฐานอะไรก็ตามแหละ แต่ถ้าหาว่ามันเผลอๆกิเลสมันเกิดขึ้นไม่อดไม่ทน ไม่ภาคเพียรเพ่งพินิจ กำหนดละมันแล้ว กรรมฐานนั่นก็ ไม่สามารถที่จะทำใจให้สงบได้ เพราะว่าจิตมันไม่ตั้งมั่นแล้ว กรรมฐานก็ลบเลือนไป ไม่ปรากฏในใจเลย การที่กรรมฐานแต่ละอย่าง จะปรากฏในใจ ได้นั่นก็เพราะว่าใจมันนิ่งนะ สติควบคุมจิตให้นิ่งนั่นแหละ กรรมฐานจึงปรากฏขึ้นได้ เหมือนอย่างบุคคล ต้องการจะดู วัตถุสิ่งของอะไรให้มันเห็นชัดๆอย่างนี้นะ ถ้าไปมัวแต่เหลียววกเหลียวแวกไปมาอยู่อย่างนั้นนะ มันจะไปเห็น วัตถุสิ่งนั้นได้ละเอียดละอออย่างไรเล่า ต่อเมื่อ จ้องสายตาเขม็งไปไม่ วอกแวกไปทางอื่น แล้วอย่างนี้สายตาทั้งหมดมันไปรวมอยู่จุดเดียวนั้น มันก็เห็นวัตถุอันนั้นได้ชัดเจนเลย ก็ฉันใด การเพ่งกรรมฐานก็อย่างนั้นแหละ เช่นอย่างเราเพ่ง ลมหายใจเข้าหายใจออกอย่างนี้นะ ใจก็จดจ่ออยู่แต่ลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้น นานไปมันก็ เห็นลมหายใจเข้าหายใจออกปรากฏชัดในใจเลย นั่นแหละเมื่อใจมันไม่คิดไม่สงสัยไป ข้างนอกแล้ว มันก็อยู่ด้วยลมหายใจเข้าออกนั่นแหละบัดนี้ หรือว่า เพ่งต้องการอยากจะ ดูกระดูกซี่โครงบอกอย่างนี้นะหรือว่ากระดูกสันหลังหรือ เมื่อเพ่งเข้าไปไม่ท้อไม่ถอย มัน นิมิตคือว่าเครื่องหมายของกระดูกสันหลังหรือกระดูกซี่โครงนะมันจะปรากฏในใจนั้น เพราะว่าใจมันดิ่งไป สู่โครงกระดูกนั้นโดยส่วนเดียว มันไม่ได้พลิกแพลงไปที่อื่น ในที่สุดโครงร่างของกระดูกก็ปรากฏในใจ และบัดนี้ใจมันก็ นึกได้เลย คนเราเนี่ย มันไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสารเลย ไอ้ที่มันจะคุมกันอยู่ได้นี่ ก็อาศัยโครงร่างกระดูกนี้เท่านั้นแหละ เป็นเครื่องทำให้เนื้อหนังมังสาเส้นเอ็นน้อยใหญ่อะไร ยึดกันอยู่ได้ อุปมาเหมือนอย่างบ้านเรือนนะ มันก็มีโครงหลังคานั่นแหละ เป็นเครื่องรองรับเครื่องมุงต่างๆไว้ เครื่องมุงก็จึงค่อย แนบเนียนอยู่ได้นั่น ถ้าโครงหลังคามันชำรุดแล้วเครื่องมุงก็ชำรุดไปตามกัน อันนี้ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ เมื่อโครงกระดูกนี่อย่างใดอย่างหนึ่งมันหัก มันชำรุดลงไป ไอ้ อวัยวะส่วนอื่นๆมันก็แปรปรวนไปตามกันนั่นแหละ ไม่มีอะไรแน่นอนเลย นี่ ก็ลองนึกวาดภาพดูเมื่อมันเพ่งเข้าไปเห็นอย่างนั้นนะ ว่าเมื่อตายจิตวิญญาณออกจากร่างนี้แล้วนะ เนื้อหนังมังสาเหล่านี้เปื่อยเน่าผุพังไป เส้นเอ็นก็เปื่อยเน่าผุพังไปอย่างนี้ กระดูก ของโครงร่างของร่างกายนี่มันก็ปะติดปะต่อกันอยู่อย่างนี้ไม่ได้เลย มันก็ กระจัดกระจายไปคนละแห่งละหนไปแล้ว มันไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสารอยู่ได้เลย นี่ถ้าเราเพ่งเห็นโครงกระดูก ให้มันชัดเจนได้อย่างนี้ เราก็จะมองเห็นอัตภาพร่างกายนี้ไม่มีแก่นสารอะไรเลย นี่แหละเมื่อกรรมฐานอย่างว่าเนี่ย ปรากฏขึ้นแล้วจิตใจนี่มันไม่ไปไหนแล้วบัดนี้ มันก็จ้องอยู่แต่อุคหนิมิตนั่นแหละนิมิตติดตา เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้พากันตั้งอกตั้งใจ เพ่งให้มันเห็น อย่าให้ใจมันมืดตื้อเมื่อเพ่งเข้าไปภายใน มีแต่มืดตื้ออย่างเดียวนะนั่งไม่ทนละผู้นั้นนะ แล้วก็จิตถอนออกมาแล้วฟุ้งซ่านไม่ยอมสงบ มันไม่ยอมเข้าไปสงบแล้วเพราะมันมืด อันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นแหละ อย่างที่เรา อยู่ในที่มืดๆนะมันก็อึดอัด ก็ต้องการแสงสว่างก็จุดไฟขึ้น เมื่อแสงสว่าง บังเกิดขึ้นมันก็ทำลายความมืดนั้นไป อันนี้ชั้นใดจิตนี่ก็เป็นอย่างนั้นแหละ ตามปกติเมื่อเราไม่ได้ทำความเพียรภาวนา มันก็ ถูกโมหะ ความหลงน่ะครอบงำจิตไว้ ทำให้จิตนั้นมัวหมองมืดมน อยู่อย่างนั้นแหละ นั้นต่อเมื่อมา ทำความเพียรเพ่งพินิจเข้าไปภายใน นั่นไม่ท้อไม่ถอยแล้ว มันก็ เห็นแจ้งในพระกรรมฐานเหล่านั้นอย่างที่ว่ามานั่นแหละ แสงสว่างมันก็ปรากฏขึ้นมา จากจิตใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นแหละพึ่งพากันตั้งอกตั้งใจ เมื่อเราไม่ตั้งใจ มันก็ไม่สำเร็จแหละงานทุกอย่าง งานทุกอย่างมัน สำเร็จได้ด้วยความตั้งใจ หนักเอาเบาสู้ ทำยังไงได้ ตัวเองหักละกิเลสไม่หมด ในชาติหนหลังนู่น กิเลสนั้น มันก็พาให้ทำกรรมดีบ้างกรรมชั่วบ้าง กรรมดีกรรมชั่วมันก็เป็นชนะกกรรมนำให้ มาเกิดเป็นขันธ์ห้านี้ขึ้นอีกก็อย่างนี้แหละ เมื่อมา อาศัยขันธ์ห้า ใหม่นี้อีกแล้วก็ยังมาเกียจคร้าน ไม่ทำความเพียรละกิเลสเหล่านี้อย่างนี้ มันก็ กิเลสนี่มันก็งอกงามขึ้นในจิตใจเรื่อยๆมันก็มีอิทธิพลนะ บังคับจิตใจนี้ให้ทำชั่วบ้างทำดีบ้าง ถ้าหากว่ากิเลสนี่มัน หนาขึ้นมากๆแล้วส่วนมากมันก็บันดาลให้ทำชั่วนั่นแหละ มากกว่าทำดี บางคนก็เห็นผิดเป็นชอบไป เมื่อมันมืดเข้าพอแล้ว ก็เห็นว่าบาปไม่มีบุญไม่มี โลกหน้าไม่มี นรกไม่มีสวรรค์ไม่มีพระนิพพานไม่มี นั่นแหละกิเลสนี่เมื่อมันหนาแน่นเข้าไปแล้ว มันจะบันดาลให้จิตเห็นผิดเป็นชอบจาก ทำนองครองธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าดังกล่าวมานี่แหละ มันก็ทำให้ ผู้นั้นเมื่อมีความเห็นผิดแล้ว มันก็ไม่เพียรละบาปไม่เพียรบำเพ็ญบุญกุศล ให้เจริญงอกงามขึ้นในตนแล้ว มีแต่สะสมกิเลสบาปธรรม ให้หนาแน่นขึ้นในจิตใจเรื่อยไป เพราะมันมองเห็นว่า กิเลสเหล่านี้มันไม่ได้ทำให้คนเป็นทุกข์แต่อย่างใด แม้บุคคลจะทำบาปทำกรรม อะไร บาปกรรมนั้นมันก็ไม่ตามให้ผลแก่ใคร เพราะมันเห็นว่าตายแล้วสูญไปหมดเลยอย่างนี้นะ นี่แหละผู้ที่มีความ เห็นผิดไปอย่างนี้มันทำลายโลกให้วุ่นวายอยู่เนี่ย เขย่าโลกให้วุ่นวายเดือดร้อน หมู่มนุษย์อยู่ไม่เป็นสุข ก็เพราะคนจำพวกที่มีความเห็นผิดดังกล่าวมานี้เองแหละ